2 บวก 4เท่ากับ
อ้าวนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ได้เท่าไหร่
16ครับ
โอเค
13 บวก 6เท่ากับ
อ้าวนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
ใช่ไหม โอเค
5 บวก 7เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
อ้าวได้เท่าไหร่12ใช่ไหมเปิดดูดิใช่ไหมโอเค
7 บวก 7เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7มี 7
แล้วอะไร ข้างแถวล่างด้วย
7 8 9 10 11 12 13 14
โอเคได้เท่าไหร่
14
โอเค
8 บวก 5เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ได้เท่าไหร่ครับ
13
เปิดใช่ไหม
12 บวก 5เท่ากับ
อ้าวนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 มี17ตัว
ได้เท่าไหร่ครับ ไหนลองเปิดซิใช่ไหมโอ
7 บวก 8เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ได้เท่าไหร่ครับ
15ครับ
ไหนลองเปิดซิโอเคเก่ง
9 บวก 9 9 บวก 9เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
ได้เท่าไหร่ครับ
18
ไหนลองเปิดซิใช่ไหมโอเคเก่ง
3 บวก 4เท่ากับ
3 บวก 4เท่ากับเอา3มา1 2 3แล้วก็เอามาเหรียญมาอีก4 1 2 3 4นับเหรียญ1 2 3 4 5 6 7 3 บวก
3 บวก 4
4ได้7ถูกต้อง
อันนี้7
8 บวก 2เท่ากับเอาเหรียญขึ้นมา8อัน1 2 3 4 5 6 7 8เอามาอีก2 1 2นับรวมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8 บวก 2ได้10ต่อ 2 บวก 5เท่ากับ เอาเหรียญมา2 1 2เอามาอีก5 1 2 3 4 5นับรวมกัน1 2 3 4 5 6 7 2 บวก 5ได้7ถูกต้อง ต่อไป4 บวก 8เท่ากับ1 2 3 4เอามาอีก8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 8 บวก4 บวก 8เท่ากับ12ต่อไป9 บวก 1เอาเหรียญมาเป็น9 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอามาอีก1 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 บวก 1ได้10ต่อไป2 บวก 4 2 บวก 4เท่ากับ เอา เหรียญมา2 1 2เอาเหรียญมาอีก4 1 2 3 4นับรวมกัน1 2 3 4 5 6 2 บวก 4ได้6ถูกต้อง ไป10 บวก 6เอาเหรียญมา10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาเหรียญขึ้นมาอีก6 1 2 3 4 5 6นับรวมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 10 บวก 6เท่ากับ16ต่อไป5 บวก 6เท่ากับ เอาเหรียญมา5อัน1 2 3 4 5เอาเหรียญขึ้นมาอีก6 1 2 3 4 5 6นับรวมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 5 บวก 6ได้11ถูกต้อง ไหน
9บวก1เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10
เก่ง2บวก5เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 7
บวก1เท่ากับเท่าไหร่
1 2 3 4 5เท่ากับ5
เก่งมาก7บวก8เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15
เก่ง9บวก8เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17
กับเท่าไหร่
เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8
เก่งมาก3บวก6เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19
เก่งมาก5บวก7เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12
เก่งมาก
7 บวก 1 1 2 3 4 5 6 7 1
เท่ากับ
เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8เท่ากับ8ครับ
ถูก อ่ะ ต่อไป
นี่
ต่อไป
4 บวก 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4
เท่ากับ
9ครับ
ถูก อ่ะ
เลขอะไรอะ
อืม
เลขอะไรอะลืมไปแล้ว
อืม อืม
เลขอะไรอะ
อืม
อะไร9 บวก 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เท่ากับ
เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 88ครับ
ถูก
2 บวก 5ได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7
17ถูกต้อง7 บวก 7ได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 17 18 9
นับใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
14ถูกต้อง9 บวก 6ได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15
15ถูกต้อง8 บวก 4ได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12ถูกต้อง3 บวก 6ได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ได้9ถูกต้อง5 บวก 7ได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12ถูกต้อง9 บวก 7ได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
16ถูกต้อง8 บวก 5ได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
13ถูกต้อง